บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สิบหกเดือนมีนาคมในหัวข้อเรื่อง ช่วงเวลาหยุดพัก และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม อพยพบทที่ยี่สิบ ข้อที่แปดถึงข้อสิบเอ็ด นะครับ พระธรรมอพยพบทที่ยี่สิบ ข้อแปดถึงสิบเอ็ด ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า จงระลึกถึงวันสะบาโต ถือเป็นวันบริสุทธิ์ จงทำการงานทั้งสิ้นของเจ้าหกวัน แต่วันที่เจ็ดนั้นเป็นสะบาโตของพระเจ้าของเจ้า ในวันนั้นอย่ากระทำการงานใดๆไม่ว่าเจ้าเอง หรือบุตรชายบุตรหญิงของเจ้า หรือทาสทาสีของเจ้า หรือสัตว์ใช้งานของเจ้า หรือแขกที่อาศัยอยู่ในประตูเมืองของเจ้า เพราะในหกวัน พระเจ้าทรงสร้างฟ้าและแผ่นดินทะเลและสรรพสิ่งซึ่งมีอยู่ในที่เหล่านั้น แต่ในวันที่เจ็ดทรงพัก เพราะฉะนั้น พระเจ้าทรงอวยพระพรวันสะบาโต และทรงตั้งวันนั้นไว้เป็นวันบริสุทธิ์ คุณผู้ฟังครับ ภูเขาซีนายเป็นสถานที่ที่มีการเข้าเฝ้าพระเจ้าครั้งสำคัญอย่างน้อยสองครั้ง ในพันธสัญญาเดิม ในพระธรรมที่เราอ่านในวันนี้ เราได้เห็นโมเสสและลูกหลานของอิสราเอลได้เข้าเฝ้าพระเจ้าและได้เห็นฤทธิอำนาจอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ พวกเขาใช้เวลาอยู่ที่นั่นประมาณหนึ่งปีก่อนที่จะเริ่มออกเดินทางอีกครั้งจากการเป็นทาสในอียิปต์ไปสู่อิสรภาพในดินแดนแห่งพระสัญญานะครับ การเข้าเฝ้าครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่ง คือเมื่อเอลียาหนีจากนางเยเซเบล ไปถึงภูเขาโฮเรบ ซึ่งนักวิชาการหลายคนเชื่อว่าเป็นสถานที่เดียวกับภูเขาซีนาย ที่นั่นพระเจ้าทรงฟื้นฟูภารกิจของเอลียาและหนุนน้ำใจท่านด้วยการทรงสถิตอยู่ด้วย และการดูแลของพระองค์ ที่น่าสนใจก็คือ ผู้นำทั้งสองคนนี้นั่นคือโมเสสและเอลียา จะได้เข้าเฝ้าพระเยซูบนภูเขาอีกลูกหนึ่งในพันธสัญญาใหม่ เมื่อพระเยซูคริสต์ทรงจำแลงพระกายอันเป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมพระองค์สำหรับการทนทุกข์ที่กำลังจะมาถึง ช่วงเวลาของการเตรียมนั้นมีความหมาย เพราะในพระธรรมลูกาบทที่เก้าข้อห้าสิบเอ็ดซึ่งกล่าวว่า พระองค์ทรงตั้งพระทัยแน่วไปยังกรุงเยรูซาเล็ม ที่ซึ่งการทนทุกข์ทรมานเหล่านั้นรอคอยพระองค์อยู่นะครับ คุณผู้ฟังครับ เจฟ แกนโลเวย์ ซึ่งเป็นอดีตนักกีฬาโอลิมปิก และเป็นโค้ชสอนการวิ่ง เขาสอนวิธีฝึกวิ่งมาราธอนที่ขัดกับสัญชาตญาณคนทั่วไปนะครับทั้งนักแข่งมาราธอนหน้าใหม่และผู้ที่มีประสบการณ์ล้วนประหลาดใจเมื่อรู้ว่า เขาสนับสนุนวิธีวิ่งและเดิน คือการวิ่งในช่วงนาทีที่กำหนดสลับกับการเดินช่วงสั้นๆ สมมติฐานของวิธีนี้คือการสลับเดินช่วงสั้นๆทำให้ร่างกายได้พักชั่วคราวและช่วยให้นักวิ่งจบการแข่งขันเร็วกว่าการที่พวกเขาวิ่งอย่างเดียวตลอดระยะทาง สี่สิบสอง กิโลเมตร คุณผู้ฟังครับ ความสำคัญของการหยุดพักไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องของการวิ่ง การหยุดพักช่วยให้เรามีความทรหดอดทนในระยะยาวซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นของชีวิตนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงกล่าวถึงในตลอดพระคัมภีร์ เริ่มจากพระธรรมอพยพ ในพันธสัญญาเดิมนั้น การหยุดพัก เป็นการทำตามแบบของพระเจ้าในช่วงเวลาของการทรงสร้างนั่นคือ ทำการงานทั้งสิ้นในหกวันแต่วันที่เจ็ดนั้นเป็นสะบาโตของพระเจ้าของเจ้า เพราะพระเจ้าทรงสร้างฟ้าและแผ่นดินทะเลและสรรพสิ่งซึ่งมีอยู่ในที่เหล่านั้น แต่ในวันที่เจ็ดทรงพัก คุณผู้ฟังครับ ในฐานะผู้เชื่อในพระเยซู ไม่มีการกำหนดอย่างชัดเจนว่าเราต้องพักบ่อยแค่ไหน การหยุดพักในรูปแบบและช่วงเวลาที่เราพอใจนั้นก็เพื่อ เป็นการฟื้นฟู นะครับการเลือกที่จะหยุดพักยังเป็นการแสดงออกถึงการวางใจในพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียมสิ่งที่เราต้องการอย่างสัตย์ซื่อด้วย เราไม่สามารถและไม่จำเป็นที่จะต้องวิ่งตลอดเวลานะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิด แล้วก็ใคร่ครวญดูว่า คุณหยุดพักอย่างไรและเมื่อใด และพระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งที่คุณต้องการในยามที่คุณหยุดพักซึ่งเป็นการแสดงถึงความเชื่ออย่างไรบ้าง และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระบิดาเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงประทานโอกาสให้แก่ข้าพระองค์ ได้แสดงถึงความวางใจในพระองค์ผ่านการหยุดพักนี้ อธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการ ติดต่อมายังสำนักงานผ่านช่องทางดังต่อไปนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจ่าหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และ ผ่านทางโทรศัพท์ติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก นะครับและทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
จิตใจของข้า สงบ คอยเธอ ต่อพระเจ้าเพียงผู้เดียว ความหวังของข้า มาจากพระองค์ ทรงเป็นทุกสิ่ง ในข้า พระองค์เป็นศิลาเป็นความรอดของข้า เป็นป้อมปราการที่เข้มแข็ง ทรงเป็นพระผู้ช่วย ข้าจะไม่หวั่นไหว เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ข้าขอพักพิงในพระองค์ จิตใจของข้าสงบ คอยเธอ ต่อพระเจ้าเพียงผู้เดียว ความหวังของข้า มาจากพระองค์ ทรงเป็นทุกสิ่ง ในข้า พระองค์เป็นศิลา เป็นความรอดของข้า เป็นป้องประการที่เข้มแข็ง ทรงเป็นพระผู้ช่วย ข้าจะไม่หวั่นไหว เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ข้าขอพักพิงในพระองค์ พระองค์เป็นศิลา เป็นความรอดของข้า เป็นป้องประการที่เข้มแข็ง ทรงเป็นพระผู้ช่วย ข้าจะไม่หวั่นไหว เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ข้าขอพักพิงในพระองค์ ข้าขอพักพิงใน พระองค์